สวัสดีครับ วันนี้วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สถานการณ์ SET นะครับ ช่วงบ่ายก็เปิดมาเรียบร้อยนะครับ ยังคงบวกอยู่ สามจุดเจ็ดหก จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย สิบห้าจุดห้าเก้า จุดนะครับ ยังคงไซด์เวย์ในวงแคบนะครับ แต่ถือว่าเป็นแนวโน้มบวกขึ้นมานะครับ เพราะว่า เอ็ม วี ไอ ก็บวกอยู่ สองจุดแปดสาม จุดนะครับ ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสี่จุดสี่เก้า จุดนะครับ ราคา ทั้ง SET แล้วก็ เอ็ม วี ไอ ยังคงบวกขึ้นมาได้นะครับ ไปดูนะครับว่าเราจะเก็งกำไรจาก Top Money In ได้นะครับ โดยดูจาก นักลงทุนนำเม็ดเงินเข้ามามากที่สุดใน ตัวแรกตัวใดแล้วก็มีห้าอันดับนะครับ ซึ่งจะถือว่า นักลงทุนให้ความนิยมแล้วก็ เป็นที่ยอมรับนะครับว่าราคาพร้อมกับตังค์หรือว่าเม็ดเงินนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับ หุ้นตัวแรกก็คือ AOT นะครับ วันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด บาทนะครับ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดห้าศูนย์ สตางค์นะครับ โดยนะครับดู สาม เดือนที่ผ่านมานะครับ AOT นั้นก็ลบอยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็ลบอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นก็บวกขึ้นมา ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหกหก เท่านะครับ มี yield อยู่ที่ ศูนย์จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดสามหก สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ทีนี้นะครับก็ไปดูกราฟของเขากันนะครับ กราฟก็บอกว่ากำลังนะครับดูจากแนวโน้มมันจะเป็นลูปหรือเป็นวนลูปนะครับ หรือเป็นแนวโน้มขาขึ้นขาลงเป็นวัฏจักรนะครับ ก็คือจะจะมีการซ้ำๆเดิมก็คือการเคลื่อนที่ ลงต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดสูงสุดลงมาต่ำสุดจังหวะถัดไปก็จะค่อยๆกลับขึ้นไปสูงสุดโดยอัตโนมัตินะครับ คือลักษณะของหุ้นจะเป็นเช่นนี้นะครับ เมื่อขึ้นไปสูงสุดเสร็จก็จะลงมาต่ำสุด เมื่อต่ำสุดก็จะค่อยๆไซด์เวย์กลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดนะครับ เพราะนั้นในที่นี้เราจะให้จุดสูงสุดคือเป็นเส้นสองร้อยวันราคาที่ หกสิบสี่ บาทนะครับ เส้นสองร้อยวัน หกสิบสี่ บาทจุดสองหก สตางค์ ตอนนี้ราคาเริ่มต้นในการเก็งกำไรก็คือเข้าช้อนเอาไว้ที่ราคา ล่าสุดคือ ห้าสิบหก บาทนั่นเองนะครับ ห้าสิบหก บาททำกำไรขึ้นไปที่ หกสิบสี่ บาทนะครับ เป็นจังหวะ ทำกำไรนะครับ เป็นจังหวะขาขึ้นไปนั่นเองนะครับ ราคาจะค่อยๆเห็นนะครับจาก volume วันนี้มี volume เข้านะครับที่ สิบสองจุดแปดสอง million แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็กำลังจะ sideway ขึ้นไปนะครับ ตอนนี้กำลังอยู่ที่ สามสิบสี่ สามสิบสี่จุดเจ็ดแปด นะครับ อาร์ เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังจะ sideway กลับขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ ก็กำลังจะยืนเหนือเส้น Signal นะครับ โอ พี วี ก็ยังคง sideway ถึง sideway up ขึ้นไปนะครับ ดูแล้วจังหวะจะเป็นกำลังจะเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ แม้ว่านะครับ Parabolic เอ เอส เอ นะครับ จุดไข่ปลายังยืนอยู่ด้านบนนะครับ คือจุดคือกดทับด้านบน แต่ว่าดูแนวโน้มและโอกาสที่จะค่อยๆ ราคา sideway กลับขึ้นไป ชนกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็ขึ้นไปชน ด้านบนของ Bollinger Band แล้วก็ sideway ขึ้นไปชนเส้น เส้นสองร้อยวันนะครับ จะเป็นตาม step step หนึ่ง step สอง step สามนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแนวโน้มเช่นนี้ท่านก็ ลองเก็งกำไรได้เลยนะครับสำหรับ AOT ก็ถือว่ากำลังจะค่อยๆ turn around หรือดีดหรือดีดกลับราคากลับขึ้นไปนั่นเองนะครับสำหรับ AOT นะครับ ก็เก็งกำไรได้นะครับ ถัดมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็คือตัว P CPALL นะครับ CPALL โดดเด่นขึ้นมานะครับ อย่าลืมนะครับ เรายังคงเก็งกำไรจาก เงินดิจิตอลนะครับ ที่คาดว่าจะเข้ามาแจกนะครับ เมื่อแจกเมื่อไหร่เงินก็จะไหลทะลักเข้า CPALL นะครับ จาก ทั่วประเทศนะครับ ก็จะกลับมาอยู่ตรงกลางโดย CPALL จะเก็บเงินทุนกลับเข้ามานะครับ ถ้ารัฐบาลมีเม็ดเงิน ห้าแสน กว่าล้าน ก็จะกลับเข้ามาใน CPALL ใน สองแสนเจ็ดแสน สองแสนเจ็ดหมื่น กว่าล้านนะครับ ก็คาดว่า CPALL จะได้กำไร เพราะฉะนั้นแน่นอนต้องจับตาดูนะครับว่าผลการดำเนินงานไตรมาสที่ แจกหลังแจกเงินดิจิตอลมานี้นะครับ ราคาจะพุ่งขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ เข้าใจว่า CPALL จะเป็นตัวอันดับแรกๆต้นๆของการ มีเม็ดเงินเข้าไปนะครับ ก็ ยังไงซะเราคิดยังไงยังไง CPALL ก็ได้ตังค์แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ราคาก็เลยบวกขึ้นไป ศูนย์จุดห้าศูนย์ บาท อยู่ที่ ห้าสิบหก บาทนะครับ สามเดือนที่ผ่านมาบวกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาลบไป สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาบวกกลับขึ้นมา หนึ่งจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี ยี่สิบสี่จุดหนึ่งหนึ่ง เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ yield แล้วก็มี อี พี เอส อยู่ที่ ศูนย์จุดหกเก้า สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็เคยมีการปันผลที่ หนึ่ง บาทนะครับ ต่อไปก็อาจจะเห็นการปันผลที่ สาม บาทหรือ ห้า บาทนะครับสำหรับ CPALL หลังจากที่ได้กำไรจากเงินดิจิตอลนะครับ ไปดูจังหวะกราฟของเขาก็คือตอนนี้เป็นจังหวะขาขึ้น แล้วก็จะพุ่งขึ้นไป ที่จุดสูงสุดของกรอบ Linear Regression นั่นเองนะครับ เขาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไป ตอนนี้ มาชนเส้นแนวต้าน สองร้อย วันนั่นเองนะครับ ก็กำลังจะขึ้นไปชนแล้วทดสอบนะครับ เห็นได้จากนะครับ ราคาเป็นสีเขียวเป็นราคาเข้านะครับ มี volume เริ่มเข้านะครับ สิบสี่จุดแปดศูนย์ million แล้วก็ อาร์ เอส ไอ กำลังชี้กลับขึ้นไปที่ เส้น ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังจะกลับขึ้นไปนะครับ เป็นนิมิตหมายอันดีราคาดูเหมือนจะค่อยๆ side ขึ้นเวขึ้นไป โอ วี วี ก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ยืนยันด้วยขาขึ้นก็คือ Parabolic สา รองรับด้านล่าง เพราะฉะนั้นแน่นอนการบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band นะครับ การบีบตัวเข้ามากันของ Bollinger Band แล้วราคาเลือกข้างเป็นค่อยๆเลือกข้างเป็นขาขึ้น ราคาก็จะเป็นจังหวะขาขึ้น sideway ขึ้นไปที่จุดสูงสุดของกรอบ Linear Regression ก็คือ หกสิบ บาทนั่นเองนะครับ ก็รอดูแล้วก็ก็รอลุ้นกันไปนะครับสำหรับเงินดิจิตอลนะครับ CPALL จะมีโอกาสทำกำไรนะครับ ดูยังไงดี CPALL ก็ได้กำไรอยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นจับตาดู CPALL หรือเก็งกำไรก็อยู่ที่ตัวนักลงทุนได้พิจารณาดูนะครับ ถัดมานะครับก็คือ CCET นะครับ CCET นี้วันนี้ก็บวกขึ้นไป ศูนย์จุดสามสี่ สตางค์อยู่ที่ สี่จุดสามแปด บาทนะครับ เนื่องจากว่า สาม เดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไปอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พี อี อยู่ที่ สามสิบจุดหนึ่งเก้า เท่า มี yield อยู่ที่ สองจุดสี่หนึ่ง มี earning per share อยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็เคยมีการปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ แต่ถ้าดูจากตัวนี้นะครับ ถ้ามีการอัปเดตการ เอ็กซ์ ดี ราคาน่าจะดีกว่าเดิมนะครับ น่าจะมีการปันผลที่ดีกว่าเดิม เพราะว่าราคากำลัง sideway ขึ้นมา แล้วก็ทำกำไรให้กับท่านนักลงทุนนะครับ เห็นได้จากการบีบตัวเข้ามานะครับของ Bollinger Band แล้วก็ราคาเลือกข้างเป็นขาขึ้น แล้วก็ Parabolic สา มารองรับจุดไข่ปลาอยู่ด้านล่างไปวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ราคาก็ sideway up ขึ้นไปนะครับ volume ก็เป็น volume สีเขียวส่วนใหญ่นะครับ ราคา volume นั้นก็อยู่สูงที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดสอง สองศูนย์ million นั่นเอง ส่วน อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นไปที่ หกสิบเจ็ด นะครับ แม้ว่ายังไม่ชน overbought แต่ราคาก็ใกล้ที่จะชน overbought นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยืนอยู่เหนือเส้น Signal นะครับ แล้วก็ยืนอยู่เหนือเส้นเส้น zero นะครับ ราคากำลัง sideway ขึ้นไปอย่างรุนแรง แล้วก็ โอ วี วี ก็ยืนยันว่ายังคง sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นแต่ละตัวยืนยันว่าราคายังคงจะทำกำไรขึ้นไปได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ว่าในในในแนวโน้มของราคานะครับ เขาหลังจากที่สูงสุดลงมาต่ำสุดก็ราคาก็จะค่อยกลับขึ้นไปที่จุดสูงสุด เมื่อถึงจุดสูงสุดตรงนี้ต้องพิจารณาว่าราคาจะลงต่อหรือจะกลับขึ้นไปอย่างไรก็ต้อง เก็งกำไรกันต่อไปท่านทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาก็คืออันดับสี่ก็คือ Advance นะครับ วันนี้ก็มีเม็ดเงินเข้าไปทั้งสิ้น สองร้อยสิบเอ็ด นะครับ เป็นนั้นว่าราคาของ Advance ต่ำลงมากว่า CPF นะครับ เราเอา CPF เป็นระดับสี่แล้วกันนะครับ กลับขึ้นมา เอ๊ะ ยังไงนะ อ่าเปลี่ยนกลายเป็น Advance แล้วกันนะครับกลับกลายเป็น Advance แล้วกันนะครับ วันนี้บวกขึ้นไป สอง บาทนะครับ แล้วก็มีเม็ดเงิน สองร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่งแปด million นะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ สองร้อยสิบสอง บาทนะครับสำหรับ Advance นะครับ สาม เดือนที่ผ่านมาบวกไป สามเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี อี อยู่ที่ ยี่สิบจุดสองเก้า เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ สี่จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ มี อี พี เอส ที่ สองจุดแปดสี่ สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็มี ดี พี เอส ที่ สี่จุดหกหนึ่ง สตางค์ต่อหุ้นนั่นเองนะครับ เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นมานะครับสำหรับกราฟของ Advance ราคาก็กำลังจะพุ่งชนเส้นสองร้อยวันนะครับ เส้นสองร้อยวันที่ราคา สองร้อยสิบสาม บาท สิบสองและ สิบสามจุดสามสาม บาทนะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นมาที่ สองร้อยสิบสาม บาทนะครับ คือกัดกะจะเฉียดพุ่งชนยืนเหนือเส้นสองร้อยวันนะครับ เราก็ลุ้นกันไปนะครับ ดูจาก indicator ต่างๆ ก็บอกว่าราคากำลังจะสามารถที่จะยืนเหนือเส้นสองร้อยวันได้ เห็นเห็นได้จาก volume เข้า สองจุดสามศูนย์ million แล้วก็ อาร์ เอส ไอ sideway ขึ้นไปที่ หกสิบเอ็ด แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี หรือ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ sideway ขึ้นไป ยืนเหนือเส้น zero แล้วก็เหนือเส้น Signal นะครับ บ่งบอกว่าราคากำลัง sideway ขึ้นไป เช่นเดียวกับ โอ วี ก็กำลังจะ sideway กลับขึ้นไป แล้วก็มี Parabolic สาร์ รองรับนะครับ ถือว่าเป็นแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นส่งผลถ้าราคาสามารถพุ่งพ้นเส้นสองร้อยวันไปได้ ราคาจะ sideway ขึ้นไป แต่ถ้าไม่สามารถพุ่งพ้นราคาจะย่อตัวลงมาอีกรอบหนึ่ง แล้วก็เราก็รอมารับแนวโน้มที่ราคาต่ำสุด แต่ตอนนี้มันยังคง sideway ขึ้นไป ก็ต้องจับตาดูกันหน่อยต่อไปนะครับ แต่โอกาสที่จะพุ่งพ้นขึ้นไปนั้นก็มีสูงนะครับ ก็ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับ ถัดมานะครับตัว CPF ตัวสุดท้ายของเราของวันนี้นะครับ CPF ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับเจริญโภคภัณฑ์ฟู้ดนะครับ ซึ่งนะครับโอกาสที่จะได้รับส่วนแบ่งของเงินดิจิตอลนั้นก็มีสูงนะครับ มาเพราะว่า CPF นี่ก็มีเขาเรียกอะไรนะครับ มี value chain มีมีการกระจายสินค้านะครับ ภายในภายในภายนอกภายนอกภายในประเทศนะครับ ส่งออกนำเข้าอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็เป็นอาหารโลกนะครับเป็นอาหารโลก เพราะฉะนั้น CPF ย่อมจะต้องอถูกเก็งกำไรนำเงินดิจิตอลเข้าอีกทิศทางหนึ่งนะครับสมมติว่าถ้ารัฐบาลมีอยู่ ห้าแสนล้าน CPF ก็จะได้อยู่ประมาณสักหนึ่งแสนกว่าล้าน หรือเกือบ สองแสนล้านนะครับสำหรับ CPF ต้นทุนนะครับ เพราะนั้นก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับเปอร์เซ็นต์นะครับสามเดือนที่ผ่านมาบวกไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาก็บวกไป แปดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บวกไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พี อี ไม่มี yield ไม่เห็น ดี พี เอส ไม่เจอนะครับ แล้วก็มี อี พี เอส ที่ ศูนย์จุดศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ไปดูจังหวะของกราฟเขานะครับ กราฟเขาก็บอกว่ากำลัง sideway up ขึ้นไปนะครับ แล้วทิศทางก็เป็นแนวโน้มเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ เห็นได้จากอะไรครับ volume เข้านะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ ชี้ขึ้นไปชน overbought ที่ เจ็ดสิบ โอกาสจะไปที่ แปดสิบ มันก็มีสูงนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway up ขึ้นไปนะครับ แนวโน้มดิ่งขึ้นไปนะครับทำอะไรต่อไป เช่นเดียวกับ โอ วี sideway up ขึ้นไป แล้วก็มี parabolic SAR รองรับเป็นจุดไข่ปลาอยู่ด้านล่าง เพราะฉะนั้นราคามีโอกาสทะลุขึ้นไปที่เส้นกรอบนี่เนี่ยสูงสุดสูงสุดที่ สามสิบ บาทนั่นเอง ตอนนี้ราคา ต่ำสุดก็คืออยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาทนะครับ เราก็จะอาจเห็นในการทำกำไรเก็งกำไรนะครับ จาก ยี่สิบสี่ ไปที่ สามสิบ บาทก็เป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านทุนก็ลองอ่านเกมระหว่างกลยุทธ์ดูนะครับว่าท่านจะเก็งกำไรในแบบนี้ได้หรือเปล่า แล้วก็จะ วางกลยุทธ์อย่างไรเพื่อทำกำไรกับท่านนักทุนเองนะครับ เราก็แนะนำให้ท่านประมาณนี้นะครับ ยังคงมีโอกาสทำกำไรต่อเนื่องนะครับสำหรับ CPF นะครับ เป็นโอกาสอันดีนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเราก็นำมาเรียนให้ท่านได้ลองวิเคราะห์ดูนะครับ แต่ละตัวนะครับ ซึ่งเป็นจุดเด่นนะครับ จุดด้อยซึ่งไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละตัวนั้นก็เป็นที่นิยมของนักลงทุนนะครับ เมื่อนักลงทุนมีความนิยมนะครับ อยู่ใน ความนิยมของตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็น volume ไม่ว่าจะเป็น top money in นะครับ value นะครับ value chain ต่างๆก็จะให้ความสำคัญแล้วก็ยังคงเป็นอันดับ อยู่ต้นๆในขอบของตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็ลองพิจารณาดูนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อเราทั้งหมด จนกว่าท่านจะวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเอง แล้วก็จุดประเด็นให้เห็นนะครับว่าแต่ละตัวนั้นมีมูลค่ามีคุณค่าอย่างไรนะครับ เราก็นำเรียนให้ท่านนักลงทุนได้ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ฝากทุกท่านได้กดติดตามกดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับกราบขอบคุณสำหรับที่ท่านกดแชร์กดแชร์กดติดตามไปเรียบร้อยนะครับ ก็สมัครสมาชิกรายเดือนเข้ามาตอนนี้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราไม่ได้อัดอัดคลิปนำเสนอ บทความที่ เหมาะในการที่จะดูวิธีการขึ้นของ ของราคาของหุ้นนะครับ เพราะว่า คือมีสมาชิกน้อยนะครับ ตอนนี้ ผู้มีผู้กด subscribe อยู่ ห้าหมื่น กว่าคนนี่นะครับ ห้าหมื่น กว่า subscriber แต่ว่ามีการสมัครสมาชิกใน channel นี้เพียง ยี่สิบ ท่านนะครับ มี ยี่สิบ ท่านนะครับ เมื่อ ยี่สิบ ท่านเราก็เลย ยังยังคงไม่มีเรี่ยวแรงในการจะอัดคลิปให้กับท่านนักลงทุนได้ได้ทราบ แต่ว่าโอกาสถัดไปย่อมมีจะจะต้องอัดคลิปให้กับท่านนักลงทุนแน่นอนนะครับ ก็ขออภัยแล้วก็กลับเลื่อนไปก่อนนะครับ ท่านนักลงทุนที่เคารพครับ เพราะมีสมาชิกเพียง ยี่สิบ ท่านใน ห้าหมื่น คนนะครับ ที่สมัครสมาชิกเข้ามาเพื่อ อ่า เป็นอุดหนุนนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานนะครับ ก็กราบขอบพระคุณอย่างยิ่ง ไว้พบกันในคลิปถัดไปนะครับ ต่อสู้ต่อไปอย่าเพิ่งท้อแท้ใจนะครับ แม้ว่าราคามันจะขึ้นขึ้นลงลงแต่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นฝึกฝึกสมาธิฝึกจิตฝึกความอดทนของเรานะครับ นักเป็นนักทุนต้องมีความอดทน เพราะนั้นถ้าอดทนได้แน่นอนว่า ต้องถึงเป้าหมายนะครับ ก็ฝากท่านทุนเอาไว้ สวัสดีครับ